เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ สมุนไพรไล่ยุงวันนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาที่แขวน ตามในบ้านเรือนของเรากันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ เคล็ดลับดีๆนะครับ ในการ ไล่ยุงครับ ไล่ยุงยังไงให้หมดไปจากบ้านเรือนของเรานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับ ในวันนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ มะกรูดเพียงหนึ่งลูกนี่แหละครับ สมุนไพรบ้านๆของเราสามารถไล่ยุงได้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆด้วยนะครับ แล้วก็หาง่ายด้วยนะครับ ในบ้านเรือนของเรา วันนี้พ่อเพลินจะใช้นี่นะครับ ในการไล่ยุงครับ เดี๋ยวเราไปรับชม และวิธีทำการไล่ยุงด้วย มะกรูดกันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะไล่ยุงวันนี้ครับ ก็จะมีมะกรูดนะครับ แล้วก็ตะไคร้ครับ ตะไคร้สองหัวครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการไล่ยุงด้วยสมุนไพรเนี่ยครับบ้านๆของเรากันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตะไคร้ครับ เราหั่นเลยครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็เหมือนทำกับข้าวเลยครับ ตะไคร้นี่ก็มีกลิ่นฉุนและกลิ่นหอมนะครับ มันจะมีสองแบบนะครับตะไคร้ เวลายุงบินผ่านหรือว่ายุงได้กลิ่นนะครับ มันจะเข้า มันก็จะไม่เข้ามาใกล้บ้าน บ้านเรือนของเราอีกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ใช้มีดครับ เฉือนอีกทีครับ ให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ภาชนะก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็มาหั่น มะกรูดครับ มะกรูดนี้เราปอกแต่เปลือกนะครับ เราใช้แต่เปลือกมัน เพราะว่าในเปลือกของมะกรูดก็จะมีสารระเหยนะครับ ยุงก็จะไม่ชอบมา มารบกวนนะครับ เวลาได้กลิ่น เวลาหรือว่าเวลาเดินผ่านบินผ่านมาครับ เวลายุงบินผ่านมานะครับ มันก็จะ ได้กลิ่นผิวมะกรูด แล้วมันก็จะบินไปนะครับ มันก็จะไม่มารบกวนบ้านเรือนเราเลยนะครับ นี่ครับ ผิวมะกรูดนี่เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ หั่นประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บไว้แล้วครับ เก็บไว้ภาชนะของเราก่อนนะครับนี่ครับ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะครับ ได้เป็นอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เราก็หาขวดน้ำขวดพลาสติกเก่าๆนะครับ ทำการเจาะรูครับ เพื่อจะให้กลิ่นเขาออกด้านข้างนะครับ ตรงรูนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้พอเพลินทำแล้วนะครับ เจาะรูไว้แล้วครับ สองขวดครับ เดี๋ยวเราก็นำ เนี่ยครับ สมุนไพรของเราใส่เลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่สองอย่างรวมกันเลยนะครับ อืม กลิ่น กลิ่นออกเลยครับ กลิ่นหอมระเหย กลิ่นระเหยก็จะออกตามรูเนี่ยครับ อีกอันนึงก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ คุณผู้ชมครับ ไล่ยุงให้หนีไปจากบ้านเรือนของเราครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับ วิธีง่ายๆเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการไล่ยุง ส่วนฝาครับ เราก็เจาะรูครับ สองรูครับ แล้วก็หาเชือกผูกครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ คุณผู้ชมครับ สมุนไพรไล่ยุงวันนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาที่แขวน ตามในบ้านเรือนของเรากันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เราก็มาแขวนตรงนี้นะครับ ตรงที่มุมอับๆมุมทึบๆนะครับ เวลายุงบินผ่านหรือว่ายุงได้กลิ่นนะครับ มันก็จะไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็วางได้เลยครับ นี่ครับ เวลายุงได้กลิ่นหรือว่ายุง บินผ่านนะครับ มันก็จะไม่มารบกวน ในห้องนอนของเรานะครับ แล้วห้องนอนก็ของเราก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ หอมมะกรูดครับ หอมกลิ่นมะกรูดเนี่ยนะครับ หรือว่าเราจะแขวนไว้ แขวนไว้ก็ได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้พ่อเพลินจะแขวนไว้นะครับ เนี่ยกลิ่นเขาจะออกตามรูนี่แหละครับนี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับ การไล่ยุงด้วยสมุนไพร มะกรูดในวันนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆ ในการไล่ยุง ด้วยสมุนไพรมะกรูดในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ